ตอนนี้อายะเนาะขุดมันเนาะมันหัวใหญ่เด้ออายะได้มันหัวใหญ่ได้ได้
สุดท้ายก็บ่ทันพี่น้อง ค่ำจนได้
เห็นมันหัวใหญ่บ่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อนี่แนวมันงามสิลายให้เบิ่งเอา
บ่าวเบก็ได้พากย์เอาพี่น้อง ได้เปิดเพลงเอา
กล่าวทักทายสบายดีพ่อแม่อ้ายเอ้ยน้องญาติใกล้ชิดและมิตรสหายสุผู้สุคนมื้อนี้มาพบมาพ้อกับบาเบสี่ร้อยเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง และตอนนี้เราอยู่ในซ่องช่างรถจักรมักเกษตร มื้อนี้บาเบสิพาพ่อแม่พี่น้องไปขุดหาหัวมันพี่น้อง เพราะว่ายามเฮาก้นมันขึ้นแล้วมันมันหักหักคาตามพื้นดินนะเฮาก็ต้องไปขุดหาก้นหาคำว่าสิทิ่มก็เสียดายนะ ก่อนสิไปชมคลิปวิดีโอก็ซอยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานช่างรถจักรมักเกษตรในเด้อ เพื่อบ่เป็นการซักษาเสียเวลาเฮาไปเบิ่งทีมงานเฮาขุดหาหัวมันกันเลยเนาะ เดี๋ยวบาเบสิพาไป ตอนนี้ก็บาเบก็ได้ย่างมาหาทีมงานขุดแล้วเนาะ บ่แม่นไผอื่นเป็นแม่กับอายะครับ
เจ้าของ
<laughs> แม่เจ้าของนี่แหละ หัวมันใหญ่
มันใหญ่เด้อนั่นเสียงเป็นลุด
เสียมรุดคาซ้ำพี่น้อง
โอ้ โอ้
โอ้
มันใหญ่
เต็มพี่น้อง
ก้อน
ตอนนี้ทางอายะเพิ่นก็ได้ขุดหัวมันเช่นเดียวกันเนาะ อันนี้เป็นหัวมันที่เขาก้นบ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมีขนาดใหญ่เกินไป เหล็กงัดก็เข้าบ่ได้ จำเป็นต้องขุด นี่ละพี่น้อง หัวมันที่อายะก้นขึ้นมา
หัวใหญ่เด้
หัวใหญ่เด้อพี่น้อง
อมากันแนวมัน ห้าโลด
โอ้
ลำสองพันสองพัน
ทางแม่เพิ่นประกาศขายลำมันเลยพี่น้อง แนวพันธุ์ใหญ่เพิ่นน่ะ
ลำสองพันสองพัน เพชรเอ้ยมาเอาเด้อแนวมันจะเพชรเด้อจะได้แนวมันใหญ่นั่น เจ้าสาวขายเบิดจะได้อันนู้นมาเอาเด้อยาขายได้ได้ มาเก็บเอาเด้อ ตอนนี้อายะเนาะขุดมันเนาะมันหัวใหญ่เด้ออายะได้มันหัวใหญ่ได้ได้มาเบิ่งกันเด้อมันหัวใหญ่เด้อเห็นมันหัวใหญ่บ่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อนี่แนวมันงามสิไล่ให้เบิ่งเอาคักหรือบ่คักมันชนจันจุนเด้อนี่เด้อ
หัวมันที่หักเวลาก่นก็มีหลายเด้อพี่น้อง คันสิปะสิถิ้มก็เสียดายพี่น้อง เราก็ต้องมาหาขุดนำหาแหละพี่น้องเอ้ย แล้วแต่โตหายากหาง่าย โตหักเลิกหักตื้นนี่แหละ คือจั่งซี้ก็พอขุดได้อยู่ มันกอหนึ่งก็เกิดหลายแหนงอยู่เดะพี่น้อง ก็สมควรอยู่กับมันสายพันธุ์นี้ นำมาปลูกก็ถือว่าได้ผลผลิตดีอยู่เดะ ขนาดนำขุดก็เห็นหลายแหนงขนาด ก็ขุดไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง พากันเก็บขึ้นรถก่อนพี่น้อง มื้อนี้ให้ได้ขายสองรถเพิ่นว่า ทางทีมงานพ่อแม่เพิ่นว่าให้ได้สองรถ บุกบืนกันเบิ่งมื้อนี้สิได้หรือบ่สองรถพี่น้อง ในตอนที่ขนมันขึ้นรถนี่ก็มีอีกทีมงานภาคส่วนหนึ่งขุดพี่น้องเอ้ย ขุดหาหัวมันนี่แหละ เพื่อให้ได้ตามเป้าหมาย เพิ่นอยากได้สองคันรถก็ต้องบุกบืนใส่ ส่วนแผนกจีบมันอยู่เทิงหลังรถก็มอบให้พ่อเพิ่นเป็นผู้จีบเนาะ เพราะว่าพ่อเพิ่นว่าเพิ่นจีบสิได้มันหลายกว่า มอบให้พ่อจีบเลย บางช่วงบางตอนบ่าวเบก็ได้พากย์เอาพี่น้อง ย้อนเวลาก่นมัน ได้เปิดเพลงฟังนำพี่น้อง เป็นความม่วนซื่นของทีมงานเพิ่นว่า เฮ็ดเวียกจั่งใดให้มีความสุขก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นกองที่สองแล้วพี่น้อง มีผู้ขุดต่างหาก มีผู้ขนต่างหาก มันมันจั่งได้หลาย งานจั่งเดินไวพี่น้อง ขนแล้วกองนี้ก็คือสิเต็มหลังรถพี่น้อง สิไปขายก่อนจักรอบหนึ่ง แล้วจั่งกลับมา สิทันหรือบ่ทันก็เบิ่งไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย
มาฮอบแรกของมื้อนี้ก็ได้สามต้นปลายพี่น้อง นี่ก็มีรถเขาเจ้ามาขายมันตอนพี่น้อง
สบายบ่ได้ขนลงเองเนาะพี่น้อง บ่เมื่อยปานใด เมื่อยแต่ตอนเอาขึ้น ตอนเอาลงแล้วก็มีเครื่องกลเพิ่นเอาลงให้ สบาย ขายมันแล้วก็กลับมาหากินข้าวก่อนพี่น้อง กลับมากินอยู่สวนพี้ล่ะ จั่งได้เริ่มงานต่อ
กินข้าวเด้อพี่น้อง
ข้าวกับปิ้งหมูบ่มีของกินไปตามมามาเลยหมูต้นต้นต้น
หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้อง ก็เร่งมือสปีด ขุดมันต่อให้ได้เที่ยวที่สองพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้มื้อนี้ นำหาหัวมันพี่น้อง ตัวสั้นตัวยาว แต่มันก็บ่ได้น้อยพอพิลึกเด้ล่ะ ได้อยู่สองสามนิ้ว ประมาณสามนิ้วก็มีน้ำหนักแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปนำกันนี่ล่ะพี่น้อง ว่าสิได้หลายส่ำใด เอาใจช่วยพี่น้องเอ้ย ทีมงานขุดของช่างรถจักรมักเกษตรนี่ก็มีอยู่หกเจ็ดคนเลยพี่น้อง แต่ก็ขุดไวเติบ
นี่รถรถจะไปจอด นี่เลย แล้วก็ยิ้มแน่กว่าขุดนะ ขุดต้องยิ้มเลย ยิ้มเลยก็
แต่เต้มันสิมีอารมณ์ยิ้มเนาะ พูดประทัดแข็ง
บ่าวเบกับทีมงานก็พากันขุดพี่น้องเอ้ย ขุดตั้งแต่แดดแห้งๆพู้นล่ะแดดกล้า จนว่าตะเว็นสิตกดิน จั่งว่าได้พากันเก็บ จั่งพากันขน ใช้เวลาก็เติบหนึ่งพี่น้อง เพื่อให้ได้สองคันรถ เป้าหมายเพิ่นวางไว้ เราก็ต้องเฮ็ดให้ได้นี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้วพี่น้อง พากันขนแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ตำกระตายเว้ยแรกโอ้เจ้าก็ ใส่กระเป๋าบ่ ใส่ไฟ
สุดท้ายก็บ่ทันพี่น้อง ค่ำจนได้ จนได้ใช้ดอกไฟเยือง แต่มันก็จำเป็นพี่น้อง สิปะมันไว้จั่งซี้ก็บ่คือ ขนขึ้นหลังรถไปขายก่อน ตาซิ่งปิดบ่ปิดก็จั่งว่า คันปิดก็ได้ขนเมือไว้เรือนพี่น้อง คันยังบ่ปิดก็ได้ขาย เหตุการณ์จำเป็นพี่น้อง
มาหกสองกองตัวนี้ก็บ่เห็น มันไปเชื่อกองตัวนี้อันนี้กำลังเก็บทั้งลุมทันมาอีกบาทหนึ่งกองเราไป
อันนี้ล่ะพี่น้อง ที่เขาเจ้าว่าชีวิตพ่อค้าหาเช้ากินค่ำพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็ได้มาหอบสองพี่น้อง
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะพี่น้อง ที่ตาซิ่งเพิ่นยังบ่ปิดปะ ก็เลยขายได้สองรถตามที่ต้องการมื้อนี้ ทางทีมงานเพิ่นว่าอยากได้สองรถก็จัดให้ได้สองรถ ถึงสิค่ำสิมืดก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าบรรลุเป้าหมายสองรถ ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง
นี่ก็ติดน้ำหนักรถพี่น้อง
ติดน้ำหนักรถ แล้วก็รับเงินพี่น้องเอ้ย
ซอยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานสร้างรถจักรมากเกษตรในเด้อ